สวัสดีครับ ผมบินนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาเปิดถุงดูกางเกงรัดกล้ามเนื้อของยี่ห้อ CW-X นะครับกางเกงรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นโปรนะครับจะเป็นกางเกงรัดกล้ามเนื้อ 5 ส่วนนะครับ ก็คือยาวเกือบถึงหัวเข่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อนี้นะครับ จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณไหนจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยรายละเอียดของกางเกงยี่ห้อ CW-X ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ใครที่มองหากางเกงรัดกล้ามเนื้อที่ลดอาการบาดเจ็บหรือต้องการ Recovery ร่างกายหรือ Recovery กล้ามเนื้อ ในการวิ่งนะครับ ก็ต้องมาฟังคลิปนี้และก็มาดูคลิปนี้นะครับ ว่ากางเกงรัดกล้ามเนื้อ ยี่ห้อนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าแบรนด์ CW-X ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางช่องของผมนะครับ ก็กางเกงตัวนี้ผมซื้อมาด้วยเงินของผมเองทั้งหมดนะครับ ก็จะได้พูดได้เต็มปากและก็ไม่ต้องอวยยี่ห้อ CW-X หรือแม้กระทั่ง แบรนด์อื่นที่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดนะครับ ผมจะ มาเล่าให้ฟังนะครับว่ากางเกง รัดกล้ามเนื้อหรือเสื้อผ้าของแบรนด์ CW-X นะครับ ก็คือในส่วนของแบรนด์ CW-X นะครับ เขาจะทำเสื้อรัดกล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีกางเกงรัดกล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมได้ซื้อกางเกงรัดกล้ามเนื้อมานะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ากางเกง รัดกล้ามเนื้อของยี่ห้อ CW-X นะครับ จะมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นที่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวในส่วนแรกเดี๋ยวผมพามาดูบรรจุภัณฑ์ของกางเกงรัดกล้ามเนื้อตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี สติกเกอร์ จะบอกว่าสติกเกอร์ก็ไม่ใช่เนาะก็จะเป็น กระดาษโบชัวที่บอกรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นะครับ ด้านหลังก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็จะมีที่ปิดปากถุงเฉยๆนะครับ ก็จะมีห่วงนะครับ เดี๋ยวผมเปิด ดูด้านในเลยดีกว่านะครับ นี่ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเอากระดาษโบชัวรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ออกมาให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็กางเกงรัดกล้ามเนื้อตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ CW-X นะครับ รุ่นก็จะเป็นรุ่นโปรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไซส์ ของกางเกงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของโมเดลนี้นะครับว่าช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ก็ กางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ CW-X รุ่นโปรนะครับ รุ่นนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการ เสริมสมรรถนะ ของต้นขาและก็สะโพก กระดูกเชิงกรานนะครับ แล้วก็บรรเทาอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ป้องกันอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับ นี่คือคุณสมบัติของ กางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ CW-X รุ่นโปรนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลย เดี๋ยวผมเอาถุงไว้ก่อนนะครับ ก็ในส่วนของกางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ CW-X นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ให้ดูเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้าน หน้าก่อนนะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้าของกางเกงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาป้ายออกไว้ข้างๆก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ป้ายราคานะครับ ก็กางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ CW-X ยี่ห้อนี้นะครับ ก็จะมี ราคาอยู่ที่ 2,400 บาทนะครับ ไซส์ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นไซส์ S นะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายราคาและก็รายละเอียดของกางเกงนะครับ นี่ก็จะบอกวิธีการสวมใส่นะครับ ว่าใส่ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิธีการดูแล รักษาในการซักหรือในการตากนะครับ ก็จะมีอยู่ในป้ายนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยในสาระสำคัญของกางเกงยี่ห้อ CW-X นะครับว่า มีความแตกต่างจากแบรนด์เจ้าอื่น ยังไงนะครับทำไมผมถึงอยากจะแนะนำกางเกง ยี่ห้อ CW-X นะครับว่ามันดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไงนะครับ ผมพูดได้เต็มปากว่าดีกว่านะครับ ผมไม่อวยนะครับ เพราะว่าผมซื้อกางเกง มาเองนะครับ ด้วยเงินของตัวเองนะครับ ผมก็จะบอก จากประสบการณ์ที่เคยได้ลองใส่ของกางเกงยี่ห้อนี้มานะครับ ก็คือผมเคยมีกางเกงขายาวของยี่ห้อ CW-X นะครับมา 3 ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงรัดกล้ามเนื้อขาสั้น 5 ส่วนตัวแรกของผมนะครับ ก็ก่อนหน้านู้นผมเคยใส่ กางเกงรัดกล้ามเนื้อของ CW-X นะครับที่เป็นกางเกงขายาวนะครับมา 3 ตัวนะครับ จะซื้อใส่ในรุ่น Pro ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ Expert ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่น Generator นะครับ ก็คือใส่มาทุกโมเดลแล้วนะครับ ก็คือ รู้เลยนะครับว่ายี่ห้อนี้นะครับมีดีกว่ายี่ห้ออื่นเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเนื้อผ้าของกางเกงก่อนนะครับ นี่เนื้อผ้าก็จะ มีความยืดหยุ่นและก็กระชับกล้ามเนื้อทั่วๆไปนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ยืดหยุ่นได้หลายๆทิศทางนะครับ และก็ไฮไลท์สำคัญของกางเกงยี่ห้อนี้นะครับ ที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือในส่วนของบริเวณแถบของผ้านะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีแถบ แบบนี้นะครับ นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ในกล้องนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับ มาส่วน ด้านหลังนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็คือบริเวณ แฮมสตริงนะครับ ก็จะมีแถบไขว้มา แล้วก็ยาวมาถึงในส่วนของสะโพกนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้าด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะ มีแถบตั้งแต่บริเวณหน้าขามาถึงเชิงกรานบริเวณเอวนะครับ เดี๋ยวมาเล่าคุณสมบัติของแถบตัวนี้ให้ฟังนะครับว่า มันดียังไงนะครับ โดยปกติกางเกงรัดกล้ามเนื้อของยี่ห้ออื่นนะครับ หรือแม้กระทั่งยี่ห้อนี้ที่เป็นในส่วนของผ้าแบบนี้นะครับ ก็จะมีความกระชับทั่วๆไปนะครับนี่ แต่ในส่วนของแถบตัวนี้นะครับ จะเป็นแถบที่ช่วยประคองกล้ามเนื้อนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็ใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับ ก็น่าจะเคยเห็นนะครับ เวลานักกีฬาที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลหรือนักตะกร้อหรือ นักวิ่งนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ เขาจะติดเทปประคองกล้ามเนื้อนะครับ ในบริเวณนั้นๆนะครับ ก็แถบตัวนั้น หรือเทปประคองกล้ามเนื้อตัวนั้นก็คือแถบตัวนี้เหมือนกันนะครับ นี่ กางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ CW-X นะครับ แถบบริเวณนี้ก็คือ มีคุณสมบัติคล้ายๆเทปที่ประคองกล้ามเนื้อของนักกีฬาที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็คือเขาต้องการประคองกล้ามเนื้อไม่ให้มันเกิดอาการบาดเจ็บมาก ขึ้น และก็ช่วยในการ Recovery นะครับ ก็แถบตัวนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติแบบนั้นเลยนะครับ แต่มาในรูปแบบของผ้านะครับ เขาจะฝังไว้ในตัวเนื้อผ้าที่เป็นผ้ายืดปกตินะครับโดยปกติกางเกงรัดกล้ามเนื้อมันจะสามารถยืดหยุ่นได้หลายทิศทางนะครับ แต่ในส่วนของแถบบริเวณนี้นะครับ มันจะยืดหยุ่นได้แค่ 2 ทิศทางนะครับ ที่เป็นอิสระนะครับนี่ด้านข้าง ซ้ายขวานะครับ มันจะสามารถยืดได้นะครับ แต่ ถ้าเรายืดในลักษณะนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะยืดได้แบบเต็มที่นะครับ ก็คือมันต้องการที่จะประคองกล้ามเนื้อของเรานะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติของแถบ ของกางเกงรัดกล้ามเนื้อของแบรนด์ยี่ห้อ CW-X นะครับ ด้านหลังก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็จะประคองในส่วนของแฮมสตริงนะครับ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ตรงก้นแล้วก็ สะโพกเชิงกรานบริเวณนี้นะครับนี่ ก็จะมาเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเท่าที่ผมเคยได้หาข้อมูลแล้วก็เคยดูคลิป YouTube ของช่องอื่นนะครับ ก็จะมีพี่เขาพูดถึงในเรื่องของกางเกงรัดกล้ามเนื้อที่มีคุณสมบัติทางด้านการแพทย์นะครับ ซึ่งกางเกงยี่ห้อ CW-X ก็ มีคุณสมบัติ ในระดับทางการแพทย์นะครับ เขาจะบอกว่ากางเกง รัดกล้ามเนื้อที่ใช้ในทางการแพทย์นะครับ มันจะมีคุณสมบัติ การกระชับกล้ามเนื้อในระดับที่สามารถ Recovery และก็รักษากล้ามเนื้อสำหรับคนที่เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ ซึ่งกางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ CW-X นะครับ มีคุณสมบัติและก็มีค่าในการรัด กล้ามเนื้อถึงขั้นระดับทางการแพทย์นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมหามาได้นะครับ ว่ากางเกงยี่ห้อนี้สามารถที่จะ มีความกระชับในระดับที่สามารถรักษาได้ถึงขั้นของระดับการกระชับของในวงการแพทย์นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ แต่ในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์จะไม่บอกนะครับ แต่กางเกงตัวนี้มีคุณสมบัติถึงนะครับ ก็กางเกงยี่ห้อ CW-X นะครับ จะมีหลายๆโมเดลนะครับ ก็ลองไปหาดูใน Shopee ได้นะครับ ซึ่งกางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ CW-X ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ แต่ใน Lazada ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ หรือใครไม่แน่ใจลองไปหาดูในช็อปนะครับ แต่เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ก็คือในช็อปค่อนข้างที่จะมีน้อย แล้วก็ช็อปของ CW-X จะเหมือนจะไม่ค่อยมีเยอะนะครับ อาจจะหาซื้อยากนิดหนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อใน Shopee หรือใน Lazada ดีกว่านะครับ ก็จะง่ายกว่านะครับ ซึ่ง ในแถบหรือข้อมูลบริเวณนี้นะครับ เขาจะบอกคุณสมบัติของแต่ละโมเดลนะครับว่าช่วยในเรื่องของอะไร แล้วก็กระชับในบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณไหนนะครับ เดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์การใส่ของกางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ ก็คือก่อนที่ผมจะซื้อกางเกงตัวนี้นะครับ ผมเคยมีกางเกงรัดกล้ามเนื้อที่เป็นกางเกงขายาวนะครับ ซึ่งผมซื้อมาทั้ง 3 โมเดลนะครับ ก็คือจะมีรุ่น Pro Expert แล้วก็ Generator นะครับ ก็กางเกงรัดกล้ามเนื้อขายาวที่ผมเคยมีมานะครับ ผมจะไซส์ที่เป็นไซส์ S นะครับ ซึ่งจะใส่ไซส์ที่เล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันกระชับมากที่สุดนะครับ ในเรื่องของไซส์ผมจะแนะนำให้เอาไซส์ที่มันเล็กนะครับ ก็คือให้มันรัดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราใส่ไปนานๆมันก็จะยืดแล้วก็จะมีความเสื่อมของเนื้อผ้าอาจจะเสียนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งกางเกงตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยได้ใส่นะครับ ผมจะใส่ได้ประมาณ 1 ปีนะครับ ก็จะใส่ประจำด้วยนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมเคยได้ใส่กางเกงขายาวยี่ห้อนี้นะครับ ในเรื่องของการลดอาการบาดเจ็บและก็ Recovery นะครับ ก็คือผมจะใส่ในการซ้อมและก็แข่งขันนะครับ ซึ่งเวลาใส่ซ้อมแล้วก็แข่งขันเสร็จนะครับ จะรู้สึกได้เลยนะครับว่าร่างกายและก็บริเวณกล้ามเนื้อที่เป็นขาทั้งหมด หรือแม้กระทั่งก้นสะโพกอะไรนะครับ มันจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันจะ Recovery ได้เร็วมาก แล้วก็ปัญหาอาการบาดเจ็บก็จะลดน้อยลงด้วยนะครับ ซึ่งคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งสำหรับกางเกงรัดกล้ามเนื้อนะครับ ผมอยากให้ซื้อกางเกงขายาวมาสักตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครพอที่จะมีตังค์ซื้อมาได้นะครับ ก็คือเวลาเราซ้อมวิ่งหนักๆนะครับ ตอนที่เราจะนอนนะครับ ให้ใส่กางเกงรัดกล้ามเนื้อที่เป็นขายาวนะครับ ใส่นอนไปเลยนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการ Recovery ได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าใครกินโปรตีนแล้วอาจจะรู้สึกว่า Recovery ไม่ทันนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อกางเกงรัดกล้ามเนื้อที่เป็นขายาวอีกตัวหนึ่งนะครับ มาใส่แล้วก็ใส่นอนไปเลยนะครับ ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ ก็คือซักก็ให้ซักมือนะครับ ไม่ต้อง ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็ให้ซัก ที่เป็นผงซักฟอกหรือน้ำยาซักธรรมดานะครับ ซักมือห้ามซักเครื่องนะครับ แล้วก็เวลาตากห้ามตากแดดนะครับ ให้ตากในที่ร่มนะครับ ก็คือ ให้มัน แห้งด้วยอากาศนะครับ ก็คือตากในที่ร่มนะครับ นี่ก็จะเป็น กางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ CW-X นะครับ ก็จะเป็นคุณสมบัติของกางเกงรัดกล้ามเนื้อตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามา ให้ดูนะครับว่าระหว่างกางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ CW-X กับกางเกงรัดกล้ามเนื้อทั่วๆไป มันจะมีความแตกต่างยังไงนะครับ เริ่มจากกางเกงรัดกล้ามเนื้อยี่ห้อ Adidas นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงรัดกล้ามเนื้อทั่วๆไปนะครับ จะบอกว่ารัดกล้ามเนื้อก็ได้นะครับ หรือจะรัดรูปก็ได้นะครับนี่ เนื้อผ้าเขาก็จะมีแค่นี้นะครับ คล้ายๆกันกับของ CW-X นะครับ แต่ CW-X เขาจะมี แถบนะครับ ตัวนี้ ไม่มีแถบนะครับ ซึ่งเป็นกางเกงรัดกล้ามเนื้อ ทั่วๆไปนะครับ รัดรูปรัด อะไรทั่วๆไปนะครับ อาจจะดูสกปรกนิดนึงนะครับ นี่พอดีวางไว้กับพื้นนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูกางเกงรัดรูปทั่วๆไปตาม Shopee Lazada นะครับ นี่ก็ ตัว100กว่าบาทนะครับ ผ้าก็ธรรมดาบางๆนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ใส่ไปงั้นๆแหละนะครับ ผมไม่ได้อวยนะครับ และก็ไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออื่นไม่ดีนะครับ อาจจะดีในแบบของเขานะครับ แต่ยี่ห้อ CW-X นะครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับว่า ของเขาดีจริงนะครับ นี่ ใครที่มองหากางเกงรัดกล้ามเนื้อที่ ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บ และก็ Recovery กล้ามเนื้อนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ยี่ห้อ CW-X นะครับ นี่ ก็คลิป ในการเปิดถุงดูกางเกงรัดกล้ามเนื้อของผมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคอกวัว Running ด้วยนะครับ